เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2554 ค่ะวันนี้ค่ะเราจะไปร่วมกันวิเคราะห์นะคะถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นตลอดระยะเวลานานกว่า 1 สัปดาห์ค่ะจากภาพความเสียหายนะคะของโรงเรียนหมู่บ้านซึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนหรือเป็นเขตพลเรือนอันต้องห้ามสำหรับการปะทะที่สหประชาชาติจะต้องนำไปพิจารณาถึงอาการตลบตะแลงของสมเด็จฮุนเซนและเครือข่ายแล้วบนเวทีสากลอย่างคณะกรรมการมรดกโลกก็เช่นเดียวกันค่ะที่จะต้องพิจารณาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน
ผมคิดว่าอยู่ที่ประชาคมโลกที่จะ ให้เห็นข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ ปลด ชนวนที่เป็นแรงกดดัน ซึ่งชนวนที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือปัญหาเรื่องมรดกโลก ถ้ายูเนสโกปลดตรงนี้ ผมเชื่อว่าสองฝ่ายจะคุยกันได้ แล้วก็ไม่มีแรงกดดัน เพราะว่ายังไงผลประโยชน์ ของทั้งสองประเทศในการที่จะให้พี่น้องประชาชนในบริเวณชายแดนอยู่อย่างสงบสุขเนี่ย ผมก็มั่นใจว่าทั้งสองฝ่ายก็ต้องการอย่างนั้น
แต่มรดกโลกกว่าจะประชุมก็มิถุนา
ก็ไม่จำเป็นต้องรอถึงมิถุนาแล้วครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยมรดกโลกควรจะได้มีการตระหนักถึงปัญหาที่ได้ถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็มีบทบาทในการแก้ปัญหานั้น ผมเข้าใจว่า เลขาธิการสหประชาชาติได้พูดกับทางยูเนสโกบ้างแล้วครับ
และนี่เป็นคำยืนยันค่ะของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีที่ต้องการสื่อสารไปยังคณะกรรมการมรดกโลกว่าสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาณขณะนี้ถือว่ามีความเปราะบางเป็นอย่างมากหากจะพิจารณาแผนบริหารจัดการพื้นที่การขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกในเดือนมิถุนายนนี้อย่างไรก็ตามแม้ว่ากัมพูชาจะพยายามอ้างถึงความเสียหายของตัวปราสาทพระวิหารว่าเป็นผลมาจากการยิงตอบโต้ของฝ่ายไทยซึ่งไม่มีใครรับประกันว่าข้อกล่าวหานี้จะไม่ใช่เรื่องโกหกหรือปั้นน้ำเป็นตัวเพื่อหาเหตุผลมาสนับสนุนให้ UN ลงมาคลี่คลายสถานการณ์แต่ข้อเท็จจริงที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกไปแล้วค่ะกับภาพของทหารกัมพูชาที่ใช้ตัวปราสาทพระวิหารและเป็นคลังแสงนะคะหรือเป็นแหล่งซ่องสุมอาวุธสงครามซึ่งแสดงให้เห็นถึงเจตนาร้ายเพื่อต้องการที่จะใช้ปราสาทพระวิหารเป็นตัวประกันแล้วล่อให้ไทยยิงตอบโต้เข้าใส่ปราสาทพระวิหารก่อนจะอ้างความเสียหายเพื่อให้คณะกรรมการมรดกโลกพิจารณาไทยออกจากแผนบริหารจัดการจากหลักฐานข้อเท็จจริงเหล่านี้คณะกรรมการมรดกโลกจะเพิกเฉยไม่ได้อย่างเด็ดขาดและต้องพิจารณาว่ากัมพูชาซึ่งเป็นฝ่ายขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกนั้นและมีการเดินหน้าเรื่องของแผนบริหารจัดการพื้นที่รอบตัวปราสาทได้ปฏิบัติตามหลักเจตนารมณ์ของการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกตามตัวอย่างข้อบังคับนี้หรือไม่ 1. เป็นตัวแทนในการแสดงผลงานชิ้นเอกที่จัดทำขึ้นด้วยการสร้างสรรค์อันชาญฉลาดของมนุษย์ 2. เป็นสิ่งที่มีอิทธิพลยิ่งผลักดันให้เกิดการพัฒนาสืบต่อมาในด้านของการออกแบบทางสถาปัตยกรรม 3. เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงหลักฐานของวัฒนธรรมหรืออารยธรรมที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบันหรือว่าที่สาบสูญไปแล้ว 4. เป็นตัวอย่างอันโดดเด่นของประเภทของสิ่งก่อสร้างอันเป็นตัวแทนของการพัฒนาทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ 5. เป็นตัวอย่างอันโดดเด่นของวัฒนธรรมมนุษย์ และ 6. มีความคิดและมีความเชื่อที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์หรือมีความโดดเด่นยิ่งในประวัติศาสตร์ เช่นเดียวกันค่ะกับทางของประเทศฝรั่งเศสที่ต้องการที่จะเข้ามาเป็นตัวกลางโดยการให้ข้อมูลรายละเอียดในสนธิสัญญากรุงสยามฝรั่งเศสปีค.ศ. 1907 หรือพุทธศักราช 2450 นั้นก็จะต้องพึงระลึกเสมอค่ะว่าปัญหาของความสับสนอันมีที่มาจากการลงรายละเอียดที่ไม่ชัดเจนของสนธิสัญญาซึ่งฝรั่งเศสเป็นผู้ร่างขึ้นมานั้นก็ล้วนเป็นต้นต่อของปัญหาที่คาราคาซังหรือเป็นมรดกบาปจนมาถึงทุกวันนี้
ตรงกับที่ผมได้คุยกับท่านเลขาธิการสหประชาชาติ ว่า กัมพูชาเนี่ยต้องการที่จะยกระดับเรื่องนี้ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นและมันก็เกิดขึ้นเพราะมีแรงกดดันที่จะต้องเข้ามาจัดการพื้นที่เหมือนกับที่ผมชี้แจงสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้
มีการพูดเป็นมั่นเป็นเหมาะด้วยว่าจะต้องมีประเทศที่สามเข้ามาถึงจะยอมคุย
ก็เป็นความพยายามของเขาครับแต่ว่าผมเชื่อว่าประเทศต่างๆเนี่ยเมื่อเห็นข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วก็จะบอกให้เรากลับมาคุยกันนะครับ
วันนี้สิ่งที่จะผูกมัดกัมพูชาให้ต้องเข้าสู่ระบบทวิภาคีเนี่ย
ขณะเดียวกันทางฮอนำฮงเองก็บอกว่า
ผมคิดว่าสิ่งที่จะทำได้ก็คือเมื่อประชาคมโลกนะครับ
คืออะไร
ได้เห็นข้อเท็จจริงทั้งหมด และเห็นว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมีประเทศที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง มันเป็นปัญหาซึ่งควรจะจบลงได้ในระดับทวิภาคีครับ
อะไรที่จะทำให้กัมพูชาเนี่ยต้องกลับมาสู่ทวิภาคีเพราะ
ก็ผมคิดว่าถ้าหากว่าช่องทางที่เขาพยายามที่จะไป ฟ้องคนนั้นคนนี้ทั้งๆที่ความเป็นจริงเนี่ยเราไม่ได้เป็นฝ่ายที่เข้าไปดำเนินการอะไรก่อนเนี่ย เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏเนี่ย คนที่เข้าไปฟ้องเนี่ยก็จะบอกเองนะครับว่าเรื่องนี้ต้องจัดการกันเองนะครับแล้วเราก็อยู่ในอาเซียนด้วยกันเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ย อาเซียนก็คงจะมีบทบาทในการสนับสนุนให้เจรจากันอย่างที่อาเซียนได้แถลงไปแล้ว
จะชี้แจงไปทางฝรั่งเศสที่อาสาตัวมาด้วยไหมคะว่าสามารถที่จะจัดการ
เราทำความเข้าใจ กับทุกประเทศอยู่แล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็พอดีเมื่อคืนเนี่ยตอนผมชี้แจงก็อาจจะดึกหน่อยนะครับแต่ว่าผมเห็นว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้ก็เป็นการยืนยันอย่างชัดเจน ว่าไม่ใช่เฉพาะฝ่ายบริหารของไทย แต่ฝ่ายนิติบัญญัติของไทยเนี่ยก็สนับสนุนให้ประเทศไทยเนี่ยแก้ไขปัญหาเนี่ยบนพื้นฐานของสันติวิธี แล้วก็เห็นได้ชัดว่าเราไม่ได้มีความคิดมีเจตนาที่จะไปรุกรานอะไรกับใครนะครับแต่เรามีความจำเป็นในการที่จะต้องปกป้องอธิปไตยของเรา แล้วก็ในส่วนของกระบวนการของการที่จะทำงานในระดับทวิภาคีเนี่ย ซึ่งทางฝ่ายบริหารต้องทำงานด้วยฝ่ายนิติบัญญัติก็ทำงานด้วยเนี่ยทุกฝ่ายก็พร้อมที่จะเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาอยู่แล้ว
และสำหรับเรื่องราวนะคะที่รุกลามบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะส่วนหนึ่งแม้จะดูเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยจักรวรรดินิยมฝรั่งเศสแต่ปัจจัยที่เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ปัญหายังไม่สามารถหาข้อยุติได้ก็คือผลของการกระทำของสมเด็จฮุนเซนนั่นเองค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก